พื้นที่กว่า 1,400 ไร่ของบ้านหนองกกซ่งหมู่ 8 ตำบลเกาะทวด อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช กลายเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ภายในเวลาชั่วข้ามคืน หลังมวลน้ำจากอำเภอร่อนพิบูล อำเภอพระพรหม อำเภอลานสกา และอำเภอทุ่งสง หลากเข้าท่วมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากอำเภอปากพนังเป็นพื้นที่รับน้ำของจังหวัด และเป็นอำเภอสุดท้ายที่จะปล่อยน้ำลงสู่ทะเล ปริมาณน้ำมหาศาลส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งหมู่บ้านจำนวน 160 ครัวเรือน หลายครอบครัวต้องอพยพออกไปอาศัยอยู่กับญาติ ขณะที่ชาวบ้านบางส่วน โดยเฉพาะผู้สูงอายุเลือกที่จะอยู่กับบ้าน แม้สภาพแวดล้อมจะไม่เอื้ออำนวย ด้วยเหตุผลว่าห่วงที่อยู่อาศัย และไม่สามารถเดินทางด้วยเรือได้อย่างสะดวก
ก็ไปไหนไม่ได้เลย อยู่นี่อย่างเดียว
อยู่นี่
คุณยายป่วยอะไรไหมคะ
ไม่ป่วยแต่ป่วยนี่ตาเนี่ย
อ๋อ เป็นแค่ตามองไม่ค่อยเห็นเนาะ
นั่นเนี่ย
แต่ไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ แล้วถ้าป่วยตอนนี้เราไม่ออกไปอยู่ข้างนอกเหรอคะคุณยาย
ไอ้พรุ่งนี้ ลูกก็พาไป ลูก
อืม
ขณะเดียวกัน นายประจวบแก้วกิม หนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน เล่าให้ทีมข่าวได้รับฟัง ภายหลังจากการพานั่งเรือสำรวจดูความเสียหายที่เกิดขึ้น ส่วนตัวยอมรับว่าอุทกภัยที่เกิดขึ้นในปีนี้ไม่รุนแรงเท่ากับปี 2554 แม้ในปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาจะมีการประกาศแจ้งเตือนให้ชาวบ้านได้เตรียมตัว แต่ก็ไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทัน
พืชผลการเกษตรนี่มันเสียหายไปสิ้นเชิงเลย เสียหายหมด แล้วก็ เนี่ย พื้นที่ทั้งหมดของหมู่ที่8นะหมู่ที่8ก่อทวดนี่ก็ประมาณ 1,400 กว่าไร่ แต่ปาล์มส่วนมากจะเสียก็มันไม่หมด มันไม่สิ้นเชิงมันเสียไป ปาล์มเล็ก ปาล์มใหญ่มันไม่เสียแต่ว่าส่วน พืชล้มลุกนี่ สิ้นเชิงเลยเสียหมดเลย300 กว่าไร่
ทั้งนี้นายประจวบระบุเพิ่มว่าสำหรับตำบลเกาะทวดอำเภอปากพนังมีชุมชนที่ได้รับความเสียหายทั้งสิ้น 8 หมู่บ้าน โดยมวลน้ำมาในช่วงค่ำของวันที่ 1 ธันวาคม 2559 และจนถึงขณะนี้ก็ผ่านมาแล้วกว่า 7 วัน ซึ่งจากการประเมินสถานการณ์ร่วมกันแล้วคาดว่าหากไม่มีมวลน้ำก้อน 2 มาสมทบ ทุกอย่างจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติในอีกไม่ช้า ชนิกา เสรานนท์ ทีมข่าวจริง Springnews รายงาน